โรง รีสอร์ทโรงแรม เอาเดี๋ยวครับสวัสดีครับเจ้าของโรงแรมอะไรครับ
แม่รู้จักในอำเภอก่อน ตอนพรรษาบุญนี้ค่ะซอย
พรพรรษา
น้องใหม่จะเปิดบริการ
ร่วม ค่ะใกล้งาน
นายอำเภอครับเจ้าของรีสอร์ทกลางดงสนับสนุนหนึ่งคัน มอบหน่อยมอบหน่อยช่วยมอบคนละคัน
จับก็ได้ฮะจับ
กลางดงจับแล้วก็มอบให้ทางท่านนายอำเภอครับ
โอเคขยับได้ยกนิ้วได้เลย
พักศินาครับไหนคนไหนพักศินาครับ
ยอดเลยครับ
พักศินากันไหน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
รวมกันอีกครั้งครับ
มากขอบคุณมากเลยฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตผู้กล่าวมอบก่อนครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเราธุรกิจรีสอร์ทและโรงแรมนะครับเป็นชมรมใหม่ๆนะครับซึ่งท่านนายอำเภอก่อตั้งขึ้นมานะครับโดยให้ผมสมโชติเสาที่อ่อนเป็นประธานนะครับวันนี้ถือโอกาสประเดิมงานแรกที่ทำบุญเพื่อสังคมนะครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดก่อนไหมเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับวันนี้รวบรวมกันรีสอร์ทโรงแรมของอำเภอเมืองนราธิวาสก็ได้11 คันครับ11 คันนะครับก็มอบให้กับกาชาดผู้ที่โชคดีนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับมาเที่ยวงานกาชาดมีรถกลับครับมีรถจักรยาน กลับบ้านเลยครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะฮะที่ให้โอกาสพวกเรารีสอร์ทโรงแรมนะครับได้ ทำบุญครั้งนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นฝากนายอำเภอให้ดูแลเรื่องความสะดวกปลอดภัยของรีสอร์ทเราด้วยครับเรื่องถนนหนทางนายอำเภอฝากดูแลด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ในฐานะนายอำเภอเมืองนะครับ ต้องขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับกับทางท่านประธานชมรมแล้วก็สมาชิกชมรมผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมของอำเภอเมืองนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับ เหล่ากาชาดในปี 66 ปีนี้นะครับแล้วก็เราได้รับความอนุเคราะห์จักรยานอยู่จำนวนมาก 11 คันนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางกาชาดนะฮะแล้วก็ถือโอกาสนี้เรียน สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนว่า โรงแรมรีสอร์ทของอำเภอเมืองนราธิวาสเนี่ยเรามีศักยภาพมีความพร้อมนะครับมากกว่า 40 แห่งพร้อมที่จะรองรับผู้ที่มาทำธุรกิจมาท่องเที่ยวมาจัดงานอะไรต่างๆได้อย่างไม่แพ้ จังหวัดใหญ่ๆอย่างสงขลาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าผู้ที่จะมาร่วมงานกาชาดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าท่าน จะอยู่ต่อนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาพักในที่พักโรงแรมแล้วก็ในรีสอร์ทของอำเภอเมืองเราพร้อมที่จะต้อนรับท่านอย่างมีมาตรฐานอย่างท่านเลยครับขอบคุณครับ